เอาใจสายหวานกับร้านโรตีในตำนานของชาวลำปาง วันนี้นะจะพาไปกินโรตีเขาทอดฉ่ำๆแถมราคาน่ารัก ใครเคยมาบ้าง นี่เลย ร้านโรตีหน้าวัดป่ารวก กัดโรตีอยู่ฝั่งตรงข้ามหน้าวัดป่ารวกเลยค่ะ ปักหมุดขับตามมาง่ายๆ ราคาน่ารักตามนี้เลย โรตีโฮมเมดที่ทำแป้งสดทุกวัน มาถึงที่นี่รอไม่นานนะคะแม่ค้าทำไวทอดไวมากๆ เขามีทั้งแบบธรรมดา หรือใครชอบกรอบๆก็รีเควสต์แบบนี้ได้เลย โรตีต้องกินคู่กับนมฉ่ำๆ แบบนี้แหละถูกต้องที่สุด ที่ร้านยังมีนมสดต้มอุ่นๆ แล้วก็โยเกิร์ตโฮมเมด มีเครื่องใส่จุกๆขายด้วย วันนี้ตั้งใจมากินที่ร้านค่ะ สามารถซื้อได้ทั้งกลับบ้านแล้วก็นั่งกินที่ร้านได้เลย ร้านนี้โรตีไข่ ส่วนอันนี้โรตีกรอบ ที่คอนเฟิร์มว่ากรอบสุดๆ แล้วก็อร่อยมาก ไม่เชื่อดูหน้านางแบบตัวน้อยค่ะ ร้านโรตีหน้าวัดป่ารวกเขาเปิดจันทร์ถึงเสาร์นะคะ ตั้งแต่ 5 โมงเย็นจนถึง 3 ทุ่มเลย มีโรตีหน้ากล้วยหอมด้วย ใครสั่งใส่ไข่ก็จะได้แผ่นใหญ่ ๆ แบบนี้เลย บอกเลยร้านนี้เป็นตำนานที่คู่กับลำปางมานานมาก ไหนใครเคยกินบ้างคะ กินมานานกี่ปีแล้ว คอมเมนต์บอกกันได้นะ ร้านโรตีดีๆในตำนานแบบนี้ ANNAVADEE ค่ะ